พี่ครับมีบ้านใต้น้ำแล้วก็ต้องมีบ้านลอยฟ้าอยากดู เอ้าก็จัดไปสิครับถ้าอยากดู โอเคนะครับผมก็สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมในช่อง PeeBoat กันด้วยนะผมก็สำหรับคลิปในวันนี้นะครับพี่ก็จะมาสร้างบ้านลอยฟ้านะครับก็สำหรับคลิปในวันนี้นะครับผมมีเจ้าหมูพิกเลตมาดูพี่ cast เกมด้วยนะครับก็คอยดูไว้ด้วยนะว่ามันขยับหรือเปล่านะครับแบบ cast เกมอยู่ดีๆแบบดิ้นตกเองเงี้ยหล่อนนะอย่างนั้นคือหล่อนนะครับโอเคไอ้พูดเยอะเดี๋ยวเรามาดูเลยดีกว่านะครับไปก็พี่ได้คิดคอนเซปต์ไปแล้วนะครับว่าพี่จะทำยังไงนะก็คล้ายๆเกม Terraria เลยนะครับทุกคนเคยเล่นกันหรือเปล่าเกม Terraria ก็ถ้าใครเคยเล่นนะครับจะสร้างแบบเป็นเกาะลอยฟ้าแบบนั้นเลยนะครับโอเคไม่พูดเยอะละเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับโอเคเดี๋ยวเราอ่าต่อขึ้นไปแบบลอยฟ้าสูงๆก่อนละกันนะครับโอเคอ่าพี่ก็กล่าวไว้จะสูงสักแบบเหนือก้อนเมฆสักบล็อกเดียวพอนะ อ่าโอเค เหนือก้อนเมฆสักบล็อกเดียวพอนะครับปั๊บปั๊บ ปั๊บปั๊บปั๊บโอเคเราเราก็ทำการเอาท็อตมานะครับเอาท็อตเอาท็อตโอเคท็อตอย่างนี้นะแล้วก็ปั๊บ easy easy เกินโอเคแบบนี้เลยนะครับโอเคเดี๋ยวเรารอหล่นหมดก่อนนะปั๊บโอเคเดี๋ยวเราไปทำการสร้างข้างบนกันเลยดีกว่านะครับก็อันนี้จะเป็นบ้านเก่านะครับพี่เป็นบ้านใต้น้ำเนาะโอเคปั๊บปั๊บปั๊บอันนี้จะเป็นเกาะลอยฟ้าของเรานะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเกาะลอยฟ้าของพี่นี่จะสวยหรือเปล่าเดี๋ยวเราต้องปูพื้นที่ก่อนนะว่าเราจะเอาใหญ่ขนาดไหนนะครับเอ้ยเราลอยได้นี่หว่าโอเค ปั๊บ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 โอเคผมว่าเกาะลอยฟ้าไม่น่าจะต้องใหญ่มากก็ได้นะเฮ้ยหรือว่าเราจะเอาใหญ่ไปเลยวะ ไม่รู้ลองดูปั๊บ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 น่าจะประมาณนี้น่าจะพอละมั้ง กำลังดีแล้วนะโอเคประมาณนี้นะอันนี้คือแบบความยาวนะครับอ่าเหนือก้อนเมฆบล็อกหนึ่งใช่ไหม อ่าโอ้เหนือก้อน เหนือก้อนเมฆมาสองบล็อกเลยนะนี่เอ้ยบล็อกเดียวถูกแล้วโอเคเดี๋ยวเราต่อมาตรงนี้เลยนะครับปั๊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 บ อ่าประมาณนี้แหละเดี๋ยวเราไล่ปักท็อตนิดนึงผมก็จะทำเป็นแบบอ่าเป็นเกาะแล้วก็มีบ้านมีฟาร์มแบบฟาร์มสัตว์สักหนึ่งชนิดนะครับแล้วก็เป็นก้อนเมฆนะครับแล้วก็มีน้ำแบบไหลลงมานะไหลลงมาแล้วก็ทำเป็นบ่อน้ำบนเกาะเลยนะครับแล้วก็บนเกาะนี้ก็จะมีแบบเหมือนเป็นน้ำตกนะเป็นแบบสายน้ำเลยนะครับนี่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 เป็นอ่าสายน้ำแบบอย่างนี้เลยนะครับ นี่เห็นปะ แบบนี้เลยนะที่พี่คิดไว้นะครับไม่รู้ว่าจะทำได้หรือเปล่านะก็รอดูนะครับว่าจะสวยหรือเปล่าน่าจะนานพอสมควรเลยนะการปูพื้นที่ไม่มีอะไรเดี๋ยวผมขอแบบตัดไปเลยดีกว่านะครับโอเคมานะครับผมได้ปูพื้นที่เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะผมไม่ได้ใช้แบบคอมมือคอมมานอะไรเลยนะครับแบบใช้ต่ออย่างนี้เลยนะก็เยอะนะเมื่อยนะครับโอเคก็ถ้าเป็นเกาะลอยฟ้าแบบอย่างนี้ก็คงแบบจะเชยไปนะครับเราก็ต้องแบบมีรูปทรงมิติมิติหน่อยนะเดี๋ยวเราแบบมาทำมิติกันเลยดีกว่านะครับเป็นพื้นลอยฟ้าแบนๆอย่างนี้มันรู้สึกว่ามันจะกระจอกไปนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาทำการแบบปูพื้นนะครับให้มันแบบ ดูเหมือนเกาะนะครับเป็นทรงแบบเกาะครับเนี่ยเกาะอย่างเงี้ยก็จะแบบสุ่มๆเอานะอันนี้ แล้วแต่ชอบเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการอ่าปูตรงข้างล่างเสร็จแล้วนะ มันก็แบบดูแบบยุ่งยุ่งเหยิงเหยิงหน่อยนะครับ นี่ เฮ้ยโคตรยุ่งอ่ะ เดี๋ยวต่อเพิ่มแป๊บ มันแบบหลุมเยอะหน่อยนะ ก็แบบจำจินตนาการพี่เลยนะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเรามาสร้างบ้านกันเลยดีกว่านะครับ บ้านบ้านบ้านเราก็คงเอาเป็นแบบบ้านไม้ธรรมดานะครับ เกาะลอยฟ้านะ อันนี้ โอเคก็น่าจะเป็นบ้านธรรมดานะครับ อ่าบ้านผมกะว่าจะทำเป็นหลังเล็กนะ ขนาดบ้านน่าจะประมาณสักห้าคูณห้าก็น่าจะพอแล้วนะครับ บ้านไม่น่าจะต้องเอาใหญ่มากนะ โอเคก็อ่าเอาพอดีพอดีนะทุกคนหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าก็เอาเล็กๆพอนะครับหนึ่งสอง สามสี่ห้านะครับผมว่ามันเล็กเกินไปหรือเปล่าผมว่านั่นแหละกำลังพอดีนะก็ลอยฟ้าของเราไม่ต้องมีบ้านก็ได้นะ ไม่ต้องมีบ้านใหญ่ก็ได้นะครับ บ้านนี้มันไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่นะนี่นะบ้านเราก็เล็กนะถือถือว่าเล็กนะครับไม่เป็นไรนะบ้านเราอ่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 าผมว่าเดี๋ยวผมขอแบบขยายไปอีกสักนิดนึงดีกว่านะครับนี่นี่มันมันจะได้แบบมีประตูตรงกลางพอดีนะแล้วก็ทำประตูตรงกลางนะครับโอเคจากคลิปที่แล้วนะครับผมอายมากเลยนะครับผมหาประตูไม่เจอประตูมันอยู่แค่ตรงนี้เองนะเออเลื่อนลงมาก็เจอละหาประตูไม่เจอนะครับอายมากเลยนะโคตรอายเด็กเลยอะดีนะเด็กเด็กไม่ล้อเพราะเด็กดูไม่จบโอเคก็อ่าอันนี้ทำเป็นกระจกเหมือนเดิมเลยละกันนะครับโอเคผมเปลี่ยนแล้วนะครับทุกคนผมเปลี่ยนเป็นกระจกนะอันนี้ผมจะใช้เป็นกระจกนะครับรู้สึกว่าไม้อันนั้นหรือว่าผมตกแต่งไม่เป็นวะผมว่าผมน่าจะตกแต่งไม่เป็นนะเออแบบยังไม่ค่อยช้ำเท่าไหร่นะเรื่องการแบบความคิดสร้างสรรค์อะหรือว่าถ้าเราลองใช้เป็นกระจกอันนี้ก็อ่าจะดูดีหรือเปล่าก็ดูดีอยู่นะถ้าเราใช้เป็นกระจกอันนี้นะผมว่าโอเคเฮ้ยดูดีอยู่นะกระจกอันนี้ผมว่ามันดูมีมิติมากมากขึ้นนะโอเคเดี๋ยวเราใช้เป็นกระจกอันนี้ดีกว่านะนี่โอเคก็ได้อยู่นะบ้านโอเคแล้วก็ตกแต่งนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวเราเอาเป็นของตกแต่งเป็นไอ้นี่ละกันนะอ่าอะไรวะนี่โคมไฟนะครับนึกชื่อไม่ถูกนะก็เอามาแปะอุ้ย โอเคโอเคทำผิดทำผิดก็เอามาแปะอ่าบนหัวนี่นะครับเอาแปะไม่ได้เหรอเอาผมนึกว่าแปะได้อ๋ออ๋อโอเคมันมันคงเป็นบล็อกแบบเขาเรียกอะไรครึ่งบล็อกนะครับมันเลยแบบแปะไม่ได้โอเคแล้วก็อย่างนี้อ่าฮะโอเค โอเคสมดุลนะก็แบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราตกแต่งนิดเดียวพอนะ ก็ใช้เป็นพวกแบบใช้เป็นอ่าของตกแต่งทั่วไปนะนี่อันนี้เลยนะครับเราก็ทำการวางอย่างนี้ อันนี้ก็เป็นสามเตานะครับโอเคแล้วก็วางกล่องสองกล่องนี่ประมาณนี้เลยนะครับบ้าน basic นะโอเคแล้วก็ปักท็อตนิดหน่อยละกันเดี๋ยวเราตกแต่งเป็น pumpkin กันดีกว่านะครับก็คืออ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ pumpkin ใช่ไหมโคมไฟหัวฟักทองนะครับนี่ ตกแต่งบ้านหรือว่าเราจะขยับมาตรงนี้หนึ่งโอเคดูดีเลยนะ เฮ้ยผมว่าดูดีเลยนะแบบนี้นะครับแล้วตรงนี้เราก็อาจจะทำเป็นแบบฟาร์มสัตว์นะข้างๆบ้านตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็ทำเป็นเกษตรนิดหน่อยนะครับอ่าไม่พูดเยอะดีกว่านะเดี๋ยวเรามาทำเลยดีกว่านะครับมันจะไม่เห็นภาพนะโอเคโอเคเดี๋ยวเราทำเป็นฟาร์มวัวดีกว่านะครับผมเพราะว่าวัวนี่มันมีประโยชน์เยอะนะให้ทั้งหนังให้ทั้งเนื้อเลยนะครับแล้วก็ให้ทั้งนมด้วยนะคือแบบอ่ามีประโยชน์ที่สุดเลยนะครับฟาร์มวัวเนี่ยมีประโยชน์ที่สุดเลยนะเยอะที่สุดของทุกชนิดเลยนะครับของสัตว์ทุกชนิดเลยนะโอเคเราก็จะทำ อ่าประมาณนี้เลยแล้วกันนะจะไม่ค่อยใหญ่มากนะครับโอเคก็ประตูนิดหน่อยปั๊บปั๊บวางสักสามตัว อืมกำลังดูดีโอเคเอ้ยเดี๋ยวจะเหงานะให้มันเป็นคู่กันดีกว่านะครับโอเคก็โอเคก็กำลังดูดีเลยนะประมาณนี้ตรงนี้เราก็อาจจะทำเป็นแบบบ่อน้ำเป็นฟาร์มอะไรนะครับโอเคโอเคเดี๋ยวผมขอหาพื้นที่นิดนึงนะครับผมว่าผมจะทำบ่อน้ำตรงไหนดี อ่า เอาสักประมาณตรงนี้เหรอบ่อน้ำมันมันจะเล็กไปหรือเปล่านะบ่อน้ำ บ่อน้ำผมว่าน่าจะเอาใหญ่ๆหน่อยนะโอเคประมาณนี้แล้วกันโอเคประมาณนี้แล้วกันนะก็อาจจะเอาลึกสักนิดนึง โห เป็นเป็นรูเต็มโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราอุดรูเอานะครับโอเคประมาณนี้เลยนะก็ตรงนี้เอาไปแบบพุนๆหน่อยก็ได้ มันให้ความรู้สึกเหมือนแบบว่าอ่าเขาเรียกว่าไงให้ความรู้สึกแบบว่าเกาะรั่วๆนะโอเคก็จะมีแบบน้ำไหลมานะครับอ่าอุ้ยมีก้อนเมฆผ่านด้วยยังสวยอ่ะ โอเคก็ไม่ผ่านโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มวางน้ำกันเลยดีกว่านะครับโอเคเราเริ่มวางน้ำกันเลยนะครับโอ้โหมีมีแบบเขาเรียกว่าไงอ่ะมีก้อนเมฆผ่านด้วยอ่ะโคตรสวยอ่ะผมคิดไม่ผิดจริงๆเลยว่ะ ที่ทำแบบนี้นะอ่าโอเคน้ำ infinity เรียบร้อยโอเคก็จะเป็นแบบน้ำไหลลงมานะครับนี่ ความคิดผมเป็นไงครับความคิดผมเป็นไงครับฉลาดล้ำเลิศแบบไอน์สไตน์ยังต้องงงอ่ะโอเคก็ประมาณนี้นะโอเคเดี๋ยวเราก็อ่าทำเป็นเหมือนแบบเป็นก้อนเมฆนะครับก้อนเมฆสีขาวใช่ไหมก็จะทำเป็นเหมือนแบบก้อนเมฆอะไรประมาณนั้นนะถ้าทุกคนเคยเล่นเกม Terraria นะครับ ปั๊บปั๊บก็อ่าตกแต่งไปนะตกแต่งไปนะครับไม่รู้เหมือนกันนะว่าต้องทำยังไงนะโอเคปั๊บอ่าผมไม่รู้ว่าผมจะตกแต่งไงเลยดีว่าก้อนเมฆก็ปั๊บปั๊บก้อนเมฆก้อนเมฆเอาใหญ่ๆหน่อยก็ได้ปั๊บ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 ก้อนเมฆโอเคประมาณนี้ก้อนเมฆอ่ามันดู <laughs> มันดูตลกไปหรือเปล่าวะก้อนเมฆอย่างกับก้อนขี้เลยโอเคไม่เป็นไรครับก็ปล่อยน้ำไหลลงมาประมาณนี้เลยนะครับเอ้ยผมอัดคลิปอยู่หรือเปล่าเนี่ยโอเคโอเคอัดอยู่นะผมคิดว่าแบบสร้างมาตั้งนานแล้วก็ลืมกดอัดเงี้ยผมเคยเป็นนะแล้วก็ทำเป็นเหมือนน้ำไหลนะครับนี่นี่นี่น้ำไหลมาตรงนี้ ปั๊บ อ่าตรงกลางเหรอตรงกลางมันจะแปลกไปหรือเปล่าไม่น่านะโอเค ปั๊บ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 เอ้าทำไมน้ำไม่ไหลโอเคไม่เป็นไรน้ำมันน่าจะบั๊กอะไรสักอย่าง โอเคประมาณนี้นะน้ำไหลมาอืมดูแปลกๆไปหรือเปล่าวะ ไม่น่าแปลกเท่าไหร่หรอกโอเคประมาณนี้นะครับ โอเคประมาณนี้นะแล้วก็น้ำโอเค ไหลไปประมาณนี้นะไหลไปพื้นที่ทำเกษตรอ่าเดี๋ยวผมปลูกเป็นแบบหลายๆอย่างเลยละกันนะครับเป็นข้าวเป็นแครอทแบบทุกอย่างเลยนะโอเคข้าวเราก็เอาสักสองแปลงละกันนี่ประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราทำให้มันโตเลยดีกว่านะมันจะได้สวยงามนะครับ อุ้ยโอ้ ต้องมานั่งทำใบอีกโอเคผมนี่งึดเลยว่ะโอเคปั๊บปั๊บปั๊บโอเคเอาให้มันโตนะมันจะได้ดูแบบสวยๆนะโอเคโอเคประมาณนี้อุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบโดนอีกแล้วโอเคประมาณนี้เลยนะครับอ่า มันดูแบบธรรมดาไปหรือเปล่าวะคนดูผมว่าผมต้องมีอะไรอีกเอาแบบเป็นแบบดินกรวดอะไรอย่างงี้หรอเป็นเหมือนทางเดินใช่ไหมโอเคได้ได้ได้ไม่เป็นปัญหาโอเคก็อ่าเติมร่องเป็นแบบดินกึ่งดินกรวดนิดนึงละกันนะ มันจะได้ดูแบบเป็นเกาะมากขึ้นนะ ใช่หรือเปล่ามันจะดูเป็นเกาะมากขึ้นหรือเปล่าผมไม่รู้เหมือนกันนะต้องลองนะครับของอย่างนี้โอเคปั๊บกวดล่วงกวดล่วงโอเคเดี๋ยวเราอุดก่อนอุดก่อนอุดก่อน ล่วงอีกแล้วล่วงอีกแล้ว <laughs> ล่วงอีกแล้วโอเคได้นะผมว่าได้นะคนดูเดี๋ยวเติมทรายอีกนิดนึงละกันนะมันจะได้ดูแบบมีอะไรนะโอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้ยเกือบเกือบโอเค โอ้ยผมละงืดเลยปั๊บ ปั๊บ เดี๋ยวเอาทรายตรงนี้แล้วก็เอากรวดเป็นใต้น้ำนิดนึงละกันโอ้ย เอากรวดใต้น้ำนิดนึงละกันโอเคปั๊บ ปั๊บโอเคประมาณนี้เลยนะครับผมเกาะลอยฟ้าแต่ยังไม่เสร็จนะอย่าคิดว่าเสร็จแล้วนะครับแล้วก็ปลูกอ่าโอเคให้มันแบบอุดมสมบูรณ์นะครับเกาะลอยฟ้าของเรา มันจะได้ดูแบบสมบูรณ์นะเอาให้ขึ้นเป็นป่าไปเลยปอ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 ก็ให้กี่คะแนนก็อย่าลืมแบบคอมเมนต์มากันด้วยนะครับมันดูรกไปหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยเอาเฮ้ยมันมันรู้สึกไปจะรกไปแล้วอายาสูงนะมันรกนะครับทุกคน ทุกมั่งโอเคน่าจะได้นะประมาณนี้เลยนะครับผมเกาะลอยฟ้าของเราก็เดี๋ยวเราปลูกต้นไม้อีกสักต้นนะอ่าต้นไม้ที่ผมปลูกก็จะเป็นต้นคาเกเชียเหมือนเดิมนะครับผมเป็นต้นที่ผมชอบนะคือแบบรูปทรงมันสวยนะครับทุกคนแบบมันโตขึ้นมาอย่างเงี้ยแล้วก็หักนิดหน่อยนะ โอ้โอเค ต้นนี้แหละทุกคนโคตรสวยอ่ะมันมีแบบเป็นพุ่มเล็กๆนะครับทุกคนแล้วก็อ่าเอียงเอียง เอียงอะไรคือเอียงมันมันเอียงมาตรงนี้นะครับอุ้ยสวยเลยแบบนี้ก็ดูดีเลยนะครับโอเคแล้วก็ทำการแบบตกแต่งต้นไม้นิดนึงนะต้นไม้มันจะดูแบบธรรมดาไปนะครับคนอย่างพี่มันไม่ธรรมดาอยู่แล้วปักตรงนี้ปัก ปักปักนิดหน่อยนะ ให้มันแบบสว่างสว่างหน่อยนะครับก็เราก็เรามันมืดเกินโอเคโอเคแล้วก็อ่ามันมีอะไรที่เหมือนเสาบ้างทุกคนอ่าอันนี้ละกันนะแล้วก็ทำเป็นเก้าอี้นะครับโอเคโอเคแบบนี้เลยนะครับหาไม่เจออ่ะเออต้นไม้เนี่ย แล้วก็อ่าทำเป็นห้อยมาเหรอโอเค ประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ ไม่เป็นไร ยอมแบบขาดความสมจริง สักนิดนึงเพื่อความสวยงาม โอเค แล้วก็แบบนี้เลยนะครับ ทุกคนอาจจะสงสัยนะว่าพี่ทำอะไรนะเนี่ย มาต่อโซ่นี้ทำไมนะครับ โอเคก็นี่ดูดูไว้ เอ้ยเอ้ยไม่ได้ไม่ได้ รู้สึกว่าจะทำแบบเตี้ยไปนะโอเคก็แบบนี้เลยนะครับ นี่แบบนี้เลยนะครับผมโอ้โหโคตรสวยอ่ะเกาะลอยฟ้าของพี่ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่เป็นไงบ้างครับทุกคนก็ให้กี่คะแนนกันก็คอมเมนต์มากันได้นะครับผมแล้วก็ใครที่อยากให้ผมสร้างอะไรก็คอมเมนต์มากันนะครับก็สำหรับน้องคนนี้นะครับพี่ทำให้แล้วนะเกาะลอยฟ้านะครับผมเป็นบ้านลอยฟ้านะก็มีก้อนเมฆมีต้นไม้มีบ้านแล้วก็มีนานะครับแล้วก็อ่ามีสัตว์เลี้ยงนะก็ ประมาณนี้เลยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะผม สวัสดีครับ